แพ้เป็นบ้าง บางอย่างเราไม่ต้องชนะทุกอย่างหรอก หลายคนโคตรกลัวเลยกับความว่าแพ้ โคตรกลัวเลยเวลาที่ไม่เหลือใคร โคตรกลัวเลยเวลาที่เราแบบล้มเหลวจริงๆอะซึ่งในความเป็นจริงพวกเราอะล้มเหลวบ้างก็ได้ มันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องดิ้นรนชนะตลอดเวลา รู้ว่าอยากชนะ ไม่ได้รู้แค่พวกเรา รู้ว่าตัวเองก็เป็นคนที่ชอบเอาชนะท้ายมันต้องให้อภัย ให้โอกาส และทุกครั้งที่ถ้าเราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะไม่ให้อภัยไม่ให้โอกาส มันก็จะกลายเป็นแหนงใจตัวเอง ทุกครั้งที่พยายามจะเอาชนะ มันจะแหนงใจกับความเป็นพระของตัวเอง หลวงพี่คิดว่าโยมก็เหมือนกัน ในชีวิตความเป็นโยมหลายครั้งเรามุ่งเน้นและแสวงหาชัยชนะ จนกระทั่งเราแพ้ไม่เป็น และเราก็ดิ้นรนเหลือเกินที่เราอยากจะเอาชนะ เราเลยไม่เคยฝึกที่จะไม่ต้องชนะบ้างก็ได้ ไม่เคยฝึกยอมว่าบางทีไม่ชนะอาจจะชนะก็ได้ แพ้อาจจะแปลว่าสุดท้ายชนะก็ได้ แต่เพราะเราฝึกเอาชนะมันทำให้ทุกครั้งที่แพ้เรามีความสัมพันธ์กับคำว่าแพ้เป็นความสัมพันธ์ที่แย่ และแพ้ก็ไม่ได้ตาย แล้วแพ้ก็ไม่ได้ว่าอนาคตจะไม่ชนะ และสุดท้ายไม่ว่าจะชนะไปขนาดไหนก็ตายอยู่ดี ลองเปลี่ยนวิธีการมีความสัมพันธ์กับคำว่าแพ้ดู และหลวงพี่คิดว่าเราจะชนะใจตัวเอง และชนะชีวิตของเราอย่างมีความสุขมากกว่าต้องพยายามเอาชนะ